สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดไลค์แป๊บหนึ่งก่อนนะ วันนี้เรามาอยู่กับ ตัว เอ็ม จี แซด เอส นะครับ หรือ ซี เอส นั่นเอง ก็ตัวนี้เป็นตัว X Plus นะครับผม ถามว่าทำไมถึงเป็นตัว X Plus เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว Minor Change ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือว่าจะมีแค่ตัว C Plus D Plus แล้วก็ X Plus นั่นเอง อ่า เรามาดูภายนอกครับว่ามีอะไรแตกต่างจากตัวเก่ามั่ง ก็คือตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบก็เป็นตัวท็อปสุดก็คือมาจากพัฒนามาจากตัว X Sunroof ตัวเก่านั่นเอง ตัวนี้เป็นตัว อ่า เดี๋ยวผมต้องให้ดูไฟก่อน เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู เพราะว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงจาก ไฟหน้าของเขานั่นเอง เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวไฟ Daytime Running หรือ Daylight ตัวนี้จะเป็นเครื่องหมายถูกคว่ำแล้วนะ อืม แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี Projector ด้วยนะครับผม รวมถึงตัวนี้ก็จะมีตัวกระจังหน้าโครเมียมเป็นตัว อ่า หกเหลี่ยมแล้วนั่นเอง หรือว่าบางท่านอาจจะมองเป็น อ่า ตัวคล้ายๆกับคางหมู แล้วก็ไฟ ไฟสปอตไลท์อะครับ ก็จะมีคิ้วเพิ่มขึ้นมาอีก ใช่ เห็นไหมครับว่านอกจากไฟ แอล อี ดี Projector แล้วไฟ Daytime Running แล้วเขาจะมีตัว Diamond Wrap นะครับ ก็คือไฟที่วิ่งอยู่เต็มขอบเลย ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็ก two-tone ตัวใหม่นะครับผม แล้วก็สเกิร์ตชุดแต่งรอบคัน อ่า เราดูกันไปเรื่อยๆนะครับ มาพร้อมกับราวหลังคานะครับ ตัวนี้สามารถ ตัวนี้เป็นรถ เอส ยู วี อเนกประสงค์นะครับ คือเราจะติดแร็กเพิ่มก็ได้เพื่อใช้ขนกระโปรงขนกระเป๋าเผื่อเราไปสี่คนอย่างเงี้ย จะได้นั่งสบายแล้วก็กระเป๋าไว้ ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เอากระเป๋าไว้ที่หลังคาแทนที่จะไว้ข้างหลัง อ่า แต่อาจจะ ไม่ไปเยอะครับ เพราะว่าถ้าตัวนี้มันมาพร้อมกับหลังคา ไอ อะไรนะ panoramic ตัวนี้เป็น panoramic sunroof นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ panoramic glass roof นะ อ่า ฝาท้ายนะครับ กว้างขวางใส่ของได้สบาย อย่างที่บอกไงถ้านั่งสี่คนแล้วอ่ะ กระเป๋าเดินทางสี่ใบก็ยังใส่ได้สบาย ไปเที่ยวไปแคมปิ้งเดินทางจากจังหวัดครับ วิ่งทางไกลได้เพราะว่าฐานล้อกว้าง และที่สำคัญก็คือประหยัดน้ำมัน เพราะว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เอง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ภายในตัวนี้ก็ตกแต่งตกแต่งใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือว่าเป็น สี two-tone ก็คือเป็นสีน้ำตาลกับสีเทาเข้มนะครับ ส่วน คือเขาจะแต่งตั้งแต่ประตูคอนโซล แล้วก็คอนโซลกลางที่พักแขน แม้กระทั่งตัวคอนโซลหน้ารถที่หลังพวงมาลัย แล้วสีเบาะหน้าเบาะหลัง จะเป็นโทนเดียวกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูชัดๆหน่อยอ่า เห็นไหมครับว่าจะเป็น ภายในดูหรูหรามากครับ เพราะว่าเป็นสีน้ำตาลสลับกับ อันนี้มันเหมือนเทาน้ำเงินเนาะ นะเป็นเทาน้ำเงินเทาเข้มเทาเทา space gray อะไรประมาณนั้น
ก็มีไฟสีขาวนะ
ใช่ครับผมตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะ จะไม่ใช่เป็นไฟส้มเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ที่สำคัญหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ สิบ นิ้ว
ติว
ระบบ iSmart พร้อมกับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มีสามารถใส่ซิมการ์ดหรือว่ามี Wi-Fi ในตัว
แมป
เวลามีอินเทอร์เน็ตในตัวได้นะครับ เชื่อมข้อมูลกับศูนย์ เอ็ม จี รู้สึกว่าระบบเพลงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่เป็น Apple CarPlay หรือ Android เนี่ยจะเป็นของ True
หัวจุก
อ่า เป็นของ True แล้วก็มีจุกให้ด้วยนะครับ ก็คือเป็น
โอเคออนไลน์ครับ
ฟังเพลงออนไลน์ เพราะว่ามันจะมี อ่า อะไรเป็นของตัวเองนะ ไอ Wi-Fi เป็นของตัวเอง ใช่ ตัวนี้ก็สะดวกสบายครับ เวลารถเสียหรือมีปัญหามีปุ่ม call center ที่กดโทรผ่านพวงมาลัยได้เลย อันนี้ทำลักษณะอ่าแบรนด์ยุโรปฝั่งเยอรมัน อ่า เราไม่ได้บอกว่าเป็นที่ไหนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่ามีอินเทอร์เน็ตในตัวจะฟังเพลงแนวไหนก็ได้ของจุกเลยนะครับผม
คุ้ม
คุ้มแค่นั่งเล่นฮะ
คุ้ม
คุ้ม
คุ้มเลยอ่ะ
แค่นั่งเล่นเพลงในรถก็ไม่ต้องขับรถไปไหนนะครับสตาร์ทรถทิ้งไว้แล้วนั่งในรถ
โทรศัพท์อาจจะไม่จำเป็นถ้าต้องเปิดเพลง
ถูกต้องครับ อาจจะเอาไว้ connect เป็น CarPlay เป็นดู map เอา ตัวนี้เป็น soft touch หมดเลยนะครับทำด้วยวัสดุหนังดีเย็บทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่เป็นหนังอัดนะพวงมาลัยเป็นสอง texture นะครับ มีทั้งหนังรูระบายอากาศในส่วนที่เราจับบ่อย จะได้ไม่ร้อนเหงื่อไม่ออกมากนะครับ แล้วก็เป็นหนังเย็บหนังด้านๆเลย multifunction สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้อย่างที่บอกปุ่ม call center แล้วก็ control ที่หน้าจอหน้าจอเป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะไม่มีอนาล็อกที่เป็นเข็มแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ วัดรอบก็เป็นตัวนี้เลย อ่า เป็นดิจิตอลเลย
ไม่อย่างน้อยนะครับ
ใช่ครับ ตัวนี้ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพัน แสดงสถานะรถทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่หน้าจอหมดเลยนะครับ แล้วก็ระบบแอร์ ตัวนี้เป็นปุ่มแอร์ก็จริงครับ แต่เวลาบวกขึ้นลง อ่า นี่เป็นปุ่มปรับเสียงนะครับ ทำงานร่วมกับจอเนี่ยแอร์ก็คือเป็นแอร์ดิจิตอลครับ ปรับในนี้ได้ด้วยแม้กระทั่งปรับ ได้หมดทุกอย่างนะครับผม
แล้วฟูมันก็กึ่งกึ่งนะพี่
น่าจะเป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เพราะว่าแต่แค่มันไม่มีตัวเลขเฉยๆ เพราะว่ามันทำงานร่วมกับปุ่มกดตรงนี้ได้ด้วยทั้งที่หน้าจอนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนี่นะครับ เดี๋ยวเห็นไม่ชัด ตัวนี้ระบบช่วยลงทางชันก็มีนะครับผม นี่กุญแจโชว์กุญแจ keyless ก่อน ตัวนี้เป็น keyless push start smart entry traction control นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นรถ โฟร์ wheel เราก็มี traction control แล้วก็มีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาสำหรับเวลาเราขับรถแล้วเราเปิดดูได้ว่าเราเลี้ยวพ้นไม่พ้น มีอะไรอยู่รอบรถเราไหมอะไรเงี้ยครับผม ค่าสถานะตัวรถทุกอย่างกดปุ๊บ ตัวเนี้ยคำว่าไฟส่องทางเข้าบ้านในทางคนที่รู้จักก็คือไฟ follow home สมมติว่าเราจอดรถในบ้านแล้วเราไปเดินไขกุญแจหรือเปิดประตูอยู่นะครับ มันก็จะส่องไฟให้เรา
มีเซ็นเซอร์อยู่
ใช่ มีเซ็นเซอร์ว่ามันจะส่องไฟให้เรา ถ้าเกิดว่าเรา เข้าบ้านไปแล้วรถถึงจะดับไฟอัตโนมัติ อ่า หรือว่าจะปรับหน่วงก็ได้นะครับ
ไฮเทคสุด
ที่สำคัญคือ เวลาเราค้นหารถเราสามารถตั้งได้ได้ว่าจะเป็นไฟหรือว่าทั้งไฟทั้งเสียง อ่า ถ้าเกิดว่าเป็นพวงมาลัยสามารถตั้งพวงมาลัยได้ว่าจะเป็นหนักหรือมาตรฐานหรือว่าเบา
น้ำหนักอ่า
อ่า ขับในเมืองเอาเบาๆไปเลยครับ ขับทางไกลก็เอามั่นคงไปเลย ตัวนี้ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ อ่า เป็น ซี วี ที แล้วนะครับ มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ auto brake hold ก็คือว่าติดไฟแดงก็ไม่ต้องห่วงเลย เร่งเบรกเร่งเบรกเองอัตโนมัติ แต่ต้องทำงานร่วมกับการคาดเข็มขัดนิรภัยเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวเกียร์ก็คือมี Sportronic ด้วย สามารถบวกลบเปลี่ยนเกียร์เองได้ตามอารมณ์ครับ สไตล์สปอร์ตหรือว่าจะขับบนเขาได้หมดทุกอย่าง ออปชั่นพูดกัน สาม วันก็ไม่หมดนะครับในบรรดา เอ็ม จี อ่ะเดี๋ยวเราขอสรุปกันเลยแล้วกันนะครับ ท่านใดอยากได้เจาะลึกยังไงเพิ่มเติมสามารถทักแชททักเพจเรามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจรับซื้อขายรถทั่วภาคเหนือทั่วประเทศ เอ เค คาร์ หน้าโรงเรียนปิ้นหรือว่าจะเป็นเพจ เอ เค หน้าปิ้นหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ prince car center dot com ไลน์ แอดนะครับ at sign cnx underscore used car หรือแม้กระทั่งขายดี เว็บไซต์ขายรถทุกอย่างสามารถแชทเข้ามาถามได้ สามารถโทรเข้ามาถามเบอร์โทรศัพท์บนเพจเราได้นะครับ สามารถเข้ามาปรึกษาเราได้ที่ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปิ้น ถ้ามาจากศาลเด็กนะครับสองไฟแดงซ้ายมือ ห้าสิบ เมตร ถ้ามาจากสะพานนครพิงค์ก็คือหนึ่งไฟแดงก่อนถึงไฟแดงที่สองขวามือนะครับ ห้าสิบ เมตร รถเรานะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อนะครับ ตรวจพบเจอเอามาคืนได้เลย เราคืนเงินให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรามีทุกสถาบันการเงินให้ท่านนะครับ แล้วก็จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนเข้ามาปรึกษาเราได้ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเจ้า เอ็ม จี นะครับ ตัวนี้ราคา ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ไม่น้อยๆ ออปชั่นจุกๆนะครับ รถปี สองพันยี่สิบ ท่านใดอยากได้นะครับ ตัวนี้ เอ็ม จี แซด เอส หนึ่งจุดห้า X Plus นะครับ เข้ามาได้ที่ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นเลย อ่ะ วันนี้เราลาไปก่อนนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ